เอาล่ะโอ้โหจากตอนนี้แล้วที่ตัวของคินดากะมันฟื้นขึ้นมาได้ยังไงก็ไม่รู้แต่เอาเป็นว่ามันฟื้นขึ้นมาแล้วแล้วรอดูกันเลยดีกว่าว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงเพราะงั้นถ้าใครพร้อมแล้วก็เตรียมน้ำเตรียมขนมไปพร้อมไม่ต้องพูดมากทำเพลงไปนั่งดูคลิปนี้กันเลยดีกว่าเลเซอร์กูตัวคินดากะที่ฟื้นขึ้นมานี่ตกใจแปดปีนี่กูหลับไปตั้งแปดปีเลยเหรอเนี่ยโอ้โหกูไม่ตายได้ยังไงวะน้องแถมเฮียคินดากะเราหันมาแซวด้วยนะแต่ว่านายไม่ยักก็จะเปลี่ยนไปเลยแฮะว่าแต่ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วนะแหมเสียมารยาทจริงเชียวเห็นแบบนี้แต่ผมก็ขวางความลำบากมาเยอะเหมือนกันนะแล้วก็หมอเองก็เคยบอกเอาไว้ว่าไม่น่าจะฟื้นกลับมาได้แล้วแบบนี้น่ะเรียกได้ว่าปาฏิหาริย์ชัดๆเลยล่ะว่าแต่จำได้ถึงแค่ไหนล่ะคินดากะซึ่งคินดากะก็นึกไปนึกมาอืมรู้สึกว่าฉันอยู่ระหว่างทำภารกิจกับพวกนายสินะเออว่าแต่เจ้าสกาโมโตะกับอาคาโอะแล้วก็อุซึกิยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าอะตัวนากุโมะที่ได้ฟังแบบนั้นตัวของเขานี่ก็ทำหน้าเศร้าๆแล้วก็เล่าเรื่องไปอ่ะนี่มันเรื่องบ้าอะไรวะเนี่ยอุซึกิที่เรียบร้อยคนนั้นกลายเป็นผู้ก่อการร้ายโจมตีสมาพันธ์อย่างนั้นเหรอสถานการณ์มันหนักหนากว่าที่ฉันคิดเอาไว้อีกนะเนี่ยทางนากุโมะเนี่ยก็บอกไปว่าอ่าแต่ว่านะดีแล้วล่ะที่คินดากะฟื้นน่ะบอกตามตรงเลยว่าผมเองชีวิตก็กำลังลำบากเพราะไม่ได้เป็นออเดอร์แล้วด้วยอ่ะอ่ะแล้วก็อันนี้ค่าใช้จ่ายในการพยุงชีพเบิกจากประกันนักฆ่าได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือจ่ายเดือนละสิบสองล้านเยนระยะเวลาแปดปีรวมทั้งสิ้นก็เป็นเอ่อ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง ล้านเยนเพราะงั้นผมจ่ายสำรองให้ไปก่อนละไว้คุณมีตังค์เมื่อไหร่ก็ค่อยเอามาจ่ายคืนตามที่สะดวกแล้วกันนะ ไปแล้วบ๊ายบายคินดากะมองนี่แบบโอ้โหนากุโมะใครเขาเอาของแบบนี้มาให้คนที่เพิ่งฟื้นกันวะอ๋อขอโทษจริงๆนะพอดีว่าตัวผมเองก็มีค่าใช้จ่ายที่จำเป็นอย่างค่าซ่อมอาวุธอะไรเหมือนกันนะนะเพราะงั้นรบกวนด้วยขอบคุณครับเฮียคินดากะเรานี่กุมขมับเลยโอ้โหไอ้เฮียเอ้ยช่วยไม่ได้แฮะทำงานพร้อมกับทำกายภาพไปด้วยเลยละกันเอาเป็นว่าไล่ฆ่าสักยี่สิบสามสิบคนในเว็บค่าหัวก็คงไม่นานก็ได้ครบแล้วล่ะพอเปิดไถเว็บไปไถเว็บมาโอ้โหไอหมูตอนนี้ทำไมมันมีค่าหัว หนึ่งพัน ล้านได้วะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นักฆ่าสมัยนี้มันตกต่ำขนาดนี้เลยเหรอว่าแต่เดี๋ยวนะไอชื่อนี้มันเฮ้อไอหมูตอนนี่ดวงกุดเป็นบ้าเลยดันมาชื่อเดียวกับหมอนั่นซะได้เห็นนากุโบะบอกว่าสกาโมโตะอำลาวงการไปแล้วด้วยสิถ้างั้นตัวของเขาก็คงไม่โดนตั้งค่าหัวหรอกเนาะดีละเป้าหมายกายภาพบำบัดเบอร์หนึ่งเอาเป็นไอหมอนี่กันแล้วกันส่วนนากุโมะก่อนออกไปเขาก็กล่าวว่าเออเดี๋ยวเล่าเรื่องสกาโมโตะให้ฟังแบบละเอียดแต่ว่าเอาเป็นว่าช่างมันก่อนแล้วกันเนาะอ่ะตัดภาพไปทางฝั่งลุงสกาโมโตะละตอนนี้ที่กำลังวิ่งกันอยู่เฮอิซุเกะนี่แบบว่านี่ชินไม่ต้องมาวิ่งวันที่อากาศร้อนตับแตกแบบนี้ก็ได้นี่นาเฮ้ยเฮอิซุเกะอย่าสำออยดิวะแต่ว่าอย่างน้อยๆก็ควรมีเรี่ยวแรงเอาไว้สำหรับรับมือออเดอร์ที่จะบุกโจมตีบ้างนะในใจลุงสกาโมโตะนี่แบบพวกเราจะเก่งขึ้นด้วยการฝึกแบบนี้จริงเหรอวะดูยังไงก็ไม่น่าใช่แฮะแถมเราไม่มีคนที่เรียกได้ว่าเป็นอาจารย์ซะด้วยในเวลาแบบนี้น่าปวดหัวจังแฮะทำยังไงดีวะ และจู่ๆชินเองก็เหมือนจะสัมผัสอะไรได้และที่ด้านบนของอาคารเนี่ยก็มีเสียงตุ้ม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 โอ้โหบอกเลยว่ามาโคตรเร็วโคตรแรงคุณซากาโมโตะมีบางอย่างกำลังมุ่งหน้ามาด้วยความเร็วสูงครับและตอนนี้ที่ด้านหลังของพวกเขาคินดากะก็มาและเรียบร้อยเฮ้ยสนิมเกาะจริงๆด้วยแฮะขาไม่ยอมขยับเลยเว้ยอ้าวไงมัวเตะมืออะไรอยู่เดี๋ยวก็โดนชนกระเด็นล็อกไอ้หมูตอนชินนี่บอกไปเลยไม่ใช่ออเดอร์นี่ครับเป็นพวกเดียวกับพวกเสลอหรือเปล่านะทางฝั่งลุงซากาโมโตะนี่แบบคินดากะฟื้นแล้วเหรอครับโธ่ไม่นึกเลยแฮะว่าจะรู้จักชื่อฉันด้วยสายข่าวดีเหมือนกันนี่ว่างั้นก็แปลว่าค่าหัว หนึ่งพัน ล้านคงไม่ได้มีมาไว้ประดับเล่นๆสินะซึ่งชินเนี่ยก็งงๆว่าเอ๊ะรู้จักกันด้วยเหรออ๋อใช่รู้จักกันแต่เอาไว้อธิบายทีหลังเพราะตอนนี้ชินเฮอิซุเกะห้ามละสายตาจากหมอนั่นเด็ดขาดเพราะไม่งั้นได้ตายในจังหวะที่กำลังกระพริบตาแน่และจู่ๆเฮียคินดากะเราก็หายไปแล้วก็พวบเข้าไปใส่ลุงสกาโมโตะเราแบบเต็มเหนียวบ้านะเร็วขนาดนี้เลยเหรอนี่คือคนที่เพิ่งฟื้นจริงปะเนี่ยทางฝั่งชินก็บอกเฮอิซุเกะว่าฉันจะหยุดการเคลื่อนไหวของหมอนั่นไว้ชั่วขณะนายน่ะกะจังหวะให้พร้อมนะซึ่งชินเนี่ยก็เพ่งจิตไปจงหยุดแต่อ้าวเฮ้ยคินดากะมันหายมันไปโดนคนอื่นแทนว่ะทางฝั่งเฮอิซุเกะก็ยิงปังเข้าไปโอ้หมอนี่ไม่ได้ใช้สายตามองเลยด้วยซ้ำแต่กะจังหวะยิงมาถูกทางของเราแฮะเซนดีเอาเรื่องจริงๆนะส่วนไอ้ผมเหลืองนี่เหมือนจะตั้งใจทำอะไรสักอย่างจากระยะไกลสินะทำเอาเสียวสันหลังก็เลยเผลอหลบแบบไม่รู้ตัวเลยแฮะคงมีอะไรแอบซุกเอาไว้สินะพวกนายเนี่ยน่าสนใจดีนี่ว่าไอ้เจ้าพวกเด็กแสบเป็นเด็กใหม่ของสมาพันธ์เหรอเพราะงั้นฝากตัวด้วยล่ะและตอนนี้ทั้งเฮอิซุเกะทั้งชินโดนปัดกระเด็นออกไปคนหนึ่งติดกำแพงคนหนึ่งติดรถไปแล้วชินเนี่ยคิดในใจไปเลยหลุดจากคำว่าเร็วไปคนละมิติเลยนะเนี่ยส่วนฝั่งเฮอิซุเกะก็คิดว่าอย่างกับกลุ่มก้อนแรงกระแทกที่มองไม่เห็นเลยอะและในตอนนี้ลุงสกาโมโตะเราก็เข้ามาที่ด้านบนแต่คินดากะเองก็รับการโจมตีเอาไว้ได้ทำไมถึงต้องหมายหัวฉันด้วยล่ะคินดากะฉันคือสกาโมโตะไงลืมไปแล้วเหรอทางคินดากะเนี่ยก็บอกไปว่าอืมดูเหมือนว่าแปดปีมานี้สกาโมโตะเนี่ยจะสร้างชื่อเสียงเอาไว้กระฉ่อนน่าดูเลยแฮะแต่ไม่เคยคิดเลยว่าจะมาถึงขั้นมีตัวปลอมโผล่หัวออกมาด้วยทางฝั่งลุงสกาโมโตะนี่แบบเออมึงมึงเข้าใจผิดแล้วคือกูตัวจริงกูแบบกู for real อะน้องแต่คินดากะเรานี่แบบว่าโอ้โหพออ้างชื่อสกาโมโตะนักฆ่าส่วนใหญ่คงกลัวหัวหดกันหมดเลยสิท่าแต่เสียใจด้วยนะมุกนี้นะใช้กับฉันไม่ได้หรอกเพราะว่าฉันน่ะเป็นเพื่อนกับตัวจริงยังไงล่ะแถมรู้ความเก่งกาจของหมอนั่นดีเชียวล่ะโอ้โหมึงแอคขนาดนี้ไอชิบหายกูตัวจริงกูจะทำยังไงวะเนี่ยซึ่งคินดากะก็บอกว่าถ้างั้นก็ลาขาดละไอตัวปลอมส่วนทางฝั่งลุงสกาโมโตะเราก็บอกว่าเดี๋ยวฉันจะพิสูจน์ให้เห็นเองว่าฉันน่ะคือตัวจริงซูมเข้าไปโอ้โหสะพานระเบิดฮะจังหวะนี้และในตอนนี้คินดากะเนี่ยก็หล่นลงมาที่รถไฟเฮ้อดันพลาดสัตว์ได้ไอ้เบือกนั่นอยู่ดีๆมันเป็นอะไรของมันไปวะแต่เรื่องนั้นช่างก่อนตอนนี้กูไม่แข่งกับรถไฟแล้วจ้า อย่ามาดูถูกนักฆ่าที่ว่องไวที่สุดในโลกนะเว้ยแค่รถไฟขบวนเดียวเดี๋ยวพ่อจะวิ่งฝ่าไปให้ดูซึ่งที่ด้านหน้าของเขาก็มีลุงสกาโมโต้เราที่กำลังง้างหมัดเอาไว้อยู่และลุงแกก็ต่อยเข้าไปที่กลางท้องโอ้โหจังหวะนี้เหล็กงอหมดเลยฮะหมัดเดียวจุกๆฮะจังหวะนี้เฮ้ไม่เบาเหมือนกันนี่หว่าถ้างั้นขอเร่งเกลียขึ้นบ้างแล้วกันนะแต่เฮ้เออพอมองดูดีๆแล้วเอ๊ะหน้าตาคุณคุณใช่คนที่คุณเคยเจอหรือเปล่าโอ้แหมโทษทีโทษทีใครจะไปคิดล่ะว่าตัวของนายจะพุงผุยเบอร์นั้นนะโอ้โห อ๋อเหรอเออเป็นกูกูก็คงไม่คิดหรอกว่าแต่มึงฟื้นตั้งแต่เมื่อไหร่ในคินดากะอ๋อก็เมื่อวานนี้เองแหละว่าแต่พวกนายอ่ะก็หันมาปลุกฉันให้เร็วกว่านี้หน่อยสิส่วนไอ้เจ้าพวกนี้เป็นรุ่นน้องของสกาโมโต้งั้นเหรอถือว่าฝึกวิชามาดีเหมือนกันนี่นาเออครับพี่สวัสดีครับชินเนี่ยก็คิดในใจไปว่าไม่คิดเลยว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวของคนที่นอนหลับมาแปดปีแบบนี้ถ้าเป็นสมัยที่ยัง top form จะเร็วได้ขนาดไหนกันนะซึ่งเฮียคินดากะเราเนี่ยก็ถามไปว่าว่าแต่พวกนายทำอะไรกันอยู่เนี่ยอ๋อเออเปล่าครับพวกผมแค่มาฝึกวิชาเพิ่มความแข็งแกร่งนะแล้วก็คุณมาได้จังหวะพอเจาะพอดีเลยล่ะเพราะว่าตัวของพวกเรากำลังหาอาจารย์อยู่ด้วยอ่ะคินดากะนี่แบบหามึงพูดจริงปะเนี่ยคำอธิบายเนี่ยก็บอกว่าได้เวลาเริ่มการฝึกสุดเร้าใจ คินดากะนี่ตอบไปอย่างมั่นใจฮะให้เป็นอาจารย์พวกนายเหรอไม่เอาด้วยหรอกเชื่อแหมได้ฟังแบบนี้ก็สบายใจกูจะได้ไปหาอาจารย์คนอื่นอะไรของมึงล่ะคินดากะไอ้ชิบหายซึ่งคินดากะเนี่ยก็บอกไปเลยว่าก็มันยุ่งยากจะตายชักที่สำคัญไหนต้องเป็นฉันด้วยอ่ะก็แหมนายอ่ะเคยสอนอะไรฉันตั้งเยอะนี่นาโอ้โหในใจคินดากะนี่แบบนี้กูไปสอนอะไรมึงตอนไหนวะเออเอาเป็นว่าโทษทีละกันตอนนี้ฉันกำลังยุ่งๆเพราะต้องใช้หนี้นะกูโมอ่ะนะลงสกาโมโต้แล้วถามไปเลยว่าแต่เป็นหนี้เท่าไหร่เหรออ่าประมาณ พันสองร้อย ล้านอ่ะอ๋อโอเคได้เดี๋ยวกูใช้หนี้แทนให้เพราะงั้นมาเป็นอาจารย์ให้พวกกูก่อนไอชินนี่แบบ stop stop เดี๋ยวเดี๋ยวคุณสกาโมโต้เราไม่ได้มีเงินเก็บขนาดนั้นนะเว้ยลุงสกาโมโต้เราก็บอกไปอย่างมั่นใจว่าหลังจากนี้ฉันตั้งใจจะยึดสมาพันธ์แล้วขยายสาขาร้านสกาโมโต้ไปทั่วประเทศน่ะเพราะงั้นถ้าเรื่องเงินเดี๋ยวก็คงพอมีทางออกเองแหละลุงคินดากะที่ได้ฟังนี่แบบเดี๋ยวนะพวกมึงจะยึดสมาพันธ์อย่างนั้นเหรอชินนี่ตั้งท่ารอเลยแย่แล้วสิคนคนนี้ยังเป็นนักฆ่าของสมาพันธ์อยู่สรุปก็คือถือว่าเป็นศัตรูอยู่นี่หว่าที่นายพูดมาฟังดูน่าสนุกนี่หว่าเดี๋ยวฉันจะช่วยอีกแรงก็แล้วกันอ่าโอเคฟังแล้วก็สบายใจกูตั้งท่าสู้อะไรอะไอ้ชิบหายไงมึงถึงชิวระดับนี้วะเนี่ย ซึ่งเหตุผลที่คินดากะเอาด้วยก็ไม่ใช่อะไรหรอกตัวของเขาอ่ะเกลียดหน้าตัวของพวกสมาพันธ์แล้วก็เกลียดหน้าของเจ้าคนที่ชื่อว่าอาซากิที่เป็นประธานคนปัจจุบันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรละและเขาเองก็กำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าจะกลับไปสมาพันธ์ดีหรือเปล่าแล้วพอตัวคินดากะได้ฟังว่าทำไมตัวของซากาโมโตะต้องเก่งขึ้นเพื่อที่ตัวพวกเขาจะต้องชนะตัวกลุ่มของออเดอร์และก็กลุ่มของสเลอด้วยเขาเนี่ยก็เลยบอกไปว่าไอ้เจ้าหัวทองกับไอ้เจ้าหางตาตกนั่นน่ะเดี๋ยวฉันจะเป็นคนสอนตัวของพวกนายสองคนก็ได้ และเท่าที่เห็นจากการเคลื่อนไหวเมื่อกี้น่าจะมีจุดที่พัฒนาขึ้นได้อีกแต่ว่านะสกาโมโตะสำหรับนายคงไม่ได้หรอกลุงสกาโมโตะนี่น้อยใจยังไงนายก็คงเกลียดฉันละสิอะโถ่เอ้ยไปง้อคนอื่นก็ได้วะไม่ไม่ฉันไม่ได้เกลียดขี้หน้านายอะไรแต่ว่านะมาถึงขั้นนี้แล้วคงไม่มีอะไรที่ฉันจะสอนนายได้หรอกเพราะถ้านายอยากจะไต่ระดับขึ้นไปสูงกว่านี้การฝึกธรรมดาทั่วไปมันไม่มีความหมายอะไรแล้วเพราะงั้นนายมีแต่จะต้องเอาตัวรอดจากสถานการณ์ที่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ซึ่งลุงสกาโมโต้เราเนี่ยก็ยังงงๆว่าเอ๊ะแล้วกูจะทำแบบนั้นได้ยังไงอ่ะเอ๊ะนายเองก็รู้อยู่แก่ใจไม่ใช่เหรอว่าต้องทำยังไงนะและก็ไอ้พวกคู่ต่อสู้เหมาะๆกับนายน่ะมันก็มีอยู่ไม่ใช่หรือไงตัดภาพมาที่ไอ้ตอเลสโอ้โหตอนนี้นี่คือแทงผลพนันไม่ได้หาอะไรเลยแล้วพอเขามองมองไปเอ๊ะนั่นมันสกาโมโต้หรือเปล่านะ ตัวเขาก็วอบอกลูกน้องเลยเฮ้ยเฮ้ยมันมาละลงมือได้เลยและในระหว่างที่ลุงสกาโมโต้กำลังคิดไอ้คู่ต่อสู้เหมาะๆของกูนี่มันใครวะจู่ๆรถก็เข้ามาแต่ลุงแกกระโดดหลบออกไปได้โอ้โหบอกเลยว่าเฉียดตายและในจังหวะที่ตัวลุงแกตั้งท่าไอ้นี่มันก็ควงสว่านปาแส้เข้าไปแต่ลุงสกาโมโต้เราก็ใช้บอลอันนี้เนี่ยรับไปได้โอ้โหต้องบอกเลยว่ารับได้สวยฮะและเขาก็ใช้แว่นตาอันนี้แขวนคอตัวของมันแล้วก็ดึงยืดป้าเข้าไปโอ้โหจังหวะนี้คอแทบแตกน่าจะเจ็บพอๆกับโดนหนังยางดีดเลยมั้งนะและตอนนี้ก็มีอีกคนนึงกระโดดขึ้นไปที่ด้านบนแต่ลุงแกเนี่ยจับตาข่ายขึ้นมาละและลุงแกก็ใช้ที่จับแมลงนี้ครอบหัวมันแล้วเหวี่ยงอัดเสาไฟไปโอ้โหเต็มนอล่อเต็มแข้งอีกคนนึงก็วิ่งชาร์จเข้ามากระจะซูเพกลุงสกาโมโต้ก็เลยยืมไม้ไอติมบังมาก่อนและลุงแกเนี่ยก็เลยแทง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 เข้าไปแต่ไอ้นี่มันจับได้แต่ถึงจะจับได้ก็ปอกโคนออกไปแล้วก็ใช้แค่นี้เนี่ยเกี่ยวเสื้อของมันโอ้โหบอกเลยว่าแก้ผ้าฮะและก็อัดไปเต็มๆกับพื้นพระสุธากลายเป็นหนึ่งเดียวกับจุลินทรีย์ไปเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรฟ้าสกาโมโต้นี่แกให้ตายเหอะทำไมถึงไม่ยอมฆ่าล่ะเนี่ยซึ่งลุงสกาโมโต้ที่เห็นก็รู้เลยว่าอ่านายคือออเดอร์สินะสวยจริงดันมีออเดอร์โผล่มาซะได้ตอนฝึกวิชาเนี่ยนะไอตอเลสเนี่ยมันก็บอกไปอีกว่าถ้าเกิดขืนแกไม่ฆ่าคนฉันก็แย่นะสิเพราะว่าฉันติดหนี้สมาพันธ์อยู่ตั้ง หกหมื่นสองร้อย ล้านนะเว้ยเพราะงั้นค่าหัวแกตอนเนี้ยมันไม่พอจ่ายเลยสักนิดเดียวเพราะงั้นช่วยไปฆ่าคนอีกเยอะๆไอ้ค่าหัวมันเพิ่มขึ้นอีกหน่อยได้หรือเปล่าถือซะว่าช่วยคนกันแล้วกันแล้วถ้าถามว่าลุงสกาโมโต้เข้าใจที่มันพูดไหม no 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 กูไม่เข้าใจอะไรเลยไอตอเลสเนี่ยมันก็บอกไปว่าต่อให้ค่าแกไปตอนเนี้ยก็ได้แค่พันล้านเองอ่ะไม่ต่างอะไรก็โดนบอกว่าห้ามซื้อนมเกินสามร้อยเยนนั่นแหละซึ่งลุงสกาโมโต้ที่ได้ฟังแบบนี้ตัวของลุงแกเนี่ยก็คิดถึงคำที่คินดากะเคยพูดมาเลยอ๋อสรุปก็คือการฝึกที่ดีก็คือสู้กับออเดอร์สินะ อ่ะและไอ้ตอเลสเนี่ยมันก็บอกกับลุงสกาโมโต้ว่าเอาจริงๆฉันไม่ได้อยากจะฆ่าคนหรอกนะเพราะฆ่าคนมันทั้งเหนื่อยหน้าขนลุกเจ็บตัวเลือดก็เหม็นคาวเสื้อผ้าก็สกปรกเลอะเทอะไอ้วงการนี้มันมีแต่ไอ้พวกวิปริตทั้งนั้นแหละลุงสกาโมโต้เราก็ถามไปว่าถ้างั้นมึงมาเป็นนักฆ่าทำไมก็เงินมันดีนะสิไม่งั้นใครเขาจะยอมลำบากลำบนแบบนี้กันแล้วลุงสกาโมโต้ก็ถามไปอีกว่าและเงินนั่นจะเอาไปทำอะไรอ่ะแน่นอนอยู่แล้วฉันจะเอาไปเล่นพนันไงเอาจริงนะแกเนี่ยโคตรน่ารำคาญเลยถามเอาถามเอาว่าทำไมซ้ำๆซากๆเพิ่งจะหัดพูดเป็นหรือยังไงวะนักฆ่าเนี่ยมันมีแต่พวกเป็นเพี้ยนทั้งนั้นเลยอ่ะอ๋อเหรอโทษทีแล้วกันเมียฉันชอบพูดว่าคนติดพนันคือคนโง่นะโอ้โหลุงตอเลสได้ฟังคำว่าคนติดพนันคือคนโง่นี่ของขึ้นเลยผิดแล้วเว้ยคนที่แพ้น่ะคือคนโง่ต่างหากแล้วอ๋อเหรอถ้าอย่างนั้นนายก็โง่ละสิบ้าฉันน่ะยังไม่ได้ล้มเลิกสักหน่อยต้องบอกว่าอยู่ระหว่างทางสู่ชัยชนะต่างหากไม่ได้รอลุงสกาโมโต้ทีบอัดตัวของตอเลสตัดรถไปเลยฮะเฮ้ยเฮ้ยฉันบอกไปแล้วไงสกาโมโต้พันล้านของแกมันยังไม่พอซูมเข้าไปโอ้โหระเบิดระเบ้อเลยจังหวะนี้ลุงสกาโมโต้เราที่กระเด็นออกมาก็ตั้งท่าไปแล้วพอเขาดูไปที่รองเท้าเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าไอ้รองเท้านี้เนี่ยยังฉีกขาดได้ง่ายๆขนาดนี้และไอ้ที่อยู่บนพื้นนี่มันอะไรเนี่ยทรายงั้นเหรอไม่สิเอ้ยเอ้ยฉันยังไม่ฆ่าแกหรอกเพราะต้องรอให้ค่าหัวแกมันขึ้นเยอะกว่านี้สักก่อนนะนะแต่ว่าโซมข้างในรถเกิดอะไรขึ้นไม่รู้แต่มันระเบิดไปแล้วตัวแกน่ะจะเป็นไพ่ที่ควรค่ากับการเดิมพันหรือเปล่าขอฉันพิสูจน์ให้เห็นกับตาคู่นี้สักหน่อยกันแล้วกันเพราะงั้นอย่าเพิ่งรีบตายซะละเจ้าตัวทำเงินและไอ้ตอเลสเนี่ยมันก็ได้ใช้อาวุธที่มีชื่อว่า Sand Blast อ่ะอธิบายอาวุธแบบง่ายๆมันก็คือเครื่องที่เอาไว้ขัดพวกสนิมอะไรอย่างเงี้ยโดยการใช้กรวดทรายหรือว่าแก้วอะไรต่างๆที่มันเป็นเม็ดเล็กๆเนี่ยยิงใส่ซึ่งถ้าถามว่าทำไมไอ้ตอเลสใช้อันนี้อ๋อง่ายๆกระสุนมันแพงอะไรจะแพงกูไม่รู้สกาโมโต้ง้างมาแล้วฮะแล้วเขาก็ปานี่เข้าไปแต่ไอ้ตอเลสก็สามารถใช้ไอ้ Sand Blast ของเขาเนี่ยปัดไอ้พวกนี้จนมันหายกลายเป็นฝุ่นไปเลยแล้วถ้าถามว่าไอ้อาวุธนี้มันแรงขนาดไหนดูเอาแล้วกันแม่งเล่นเอาสะพื้นแตกเลยมึงพลังแรงเอาเรื่องเลยถ้าโดนตัวมีหวังโดนกร่อนหมดทั้งตัวแน่และในตอนนี้ไอ้ตอเลสก็เข้ามาที่ด้านแล้วแล้วก็ทุบเข้าไปโอ้โหจังหวะนี้นี่คือกระเด็นเข้ารถไฟไปเลยลุงสกาโมโต้เราเนี่ยคิดเลยว่าร่างกายใหญ่โตแบบนั้นเคลื่อนไหวได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยตัดไปที่ด้านนอกที่ตอเลสตอนนี้มันตามเข้ามาแล้วเขาก็ได้ใช้ไอ้ทรายนี้เนี่ยปาดครึ่งรถไฟไปโอ้โหมึงไม่กลัวเลยว่าผู้โดยสารที่ยืนอยู่เนี่ยเขาจะอยู่ยังไงและใช่ครับไอเด็กคนนี้มันกำลังจะล่วงลงไปแล้วแต่ลุงสกาโมโต้เราก็คว้าเอาไว้ได้ก่อนแล้วบอกว่าอ่ะกลับไปนั่งที่ซะไอ้หนูโอ้ใจดีเหลือเกินนะนายเนี่ยแต่ว่านะสกาโมโต้แกน่ะอย่าเล่นพนันจะดีกว่าเพราะแกมันไม่มีแววรุ่งเลยนะสิ งั้นเหรอขอบคุณที่เตือนแล้วกันแต่ก็ไม่คิดจะเล่นตั้งแต่แรกอยู่แล้วล่ะทางฝั่งตอเลสเนี่ยก็ได้ตัดตัวของสายที่โตซากาโมโตะจับเอาไว้อยู่และตอนนี้เขาเนี่ยก็ได้ใช้แซนยิงอัดเข้าไปแบบเต็มตัวการพนันน่ะพวกที่โดนกินก็คือพวกที่คิดแต่ว่าจะจั่วไพ่ดีๆหรือไม่มันก็เป็นพวกที่มองเห็นแต่ว่าตัวเองจะได้อะไรทั้งนั้นแต่สิ่งสำคัญก็คือจะใช้ไพ่ที่อยู่ในมือยังไงให้เหมาะสมต่างหากแกน่ะหวังพึ่งดวงมากเกินไปจะดวงไหมไม่รู้แหละแต่ตอนนี้เกี่ยวขาแล้วดึงลงมาอัดเข้าไปเต็มรถนะจังหวะนี้โอ้โหฝากระโปรงไปหมดแล้วและหลังจากอัดเข้าฝากระโปรงลุงซากาโมโตะก็เดินหนีไปเฮ้ยยังกับแผ่นหลังของคนที่หายลับเข้าไปในแหล่งปล่อยกู้เงินไม่มีผิดเลยนะซึ่งลุงซากาโมโตะก็รู้อยู่แก่ใจว่าตอนนี้เขาเนี่ยแพ้แล้วและถ้าเกิดว่าหมอนั่นคิดจะฆ่าจริงๆฉันก็คงจะตายไปแล้วล่ะเพราะงั้นจะให้เป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้เด็ดขาดและคำที่ตอเลสมันตอกย้ำว่าโตซากาโมโตะเนี่ยพึ่งดวงมากเกินไปมันก็ยังคงฝังอยู่ในใจซึ่งเขาเองก็คงจะรู้ตัวแหละว่าตอนนี้เนี่ยเทียบกับช่วง top form ไม่ได้เลยด้วยซ้ำเพราะงั้นเขาเนี่ยจำเป็นที่จะต้องหาไพ่ที่อยู่ในมือให้เหมาะสมกับตัวเองที่สุดแล้วว่าแต่ไอ้ไพ่อันนั้นมันคืออะไรกันวะ โอเคก็จบแล้วนะครับผมสำหรับซากาโมโตะในตอนนี้ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างจะเดือดเอาเรื่องเลยแหละและต้องดูเลยว่าหลังจากนี้เนี่ยลุงซากาโมโตะเราจะกลับไปช่วง top form ได้หรือเปล่าหรือว่าลุงแกจะกากลงเพราะงั้นถ้าใครอยากจะรู้เนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดติดตามช่องนี้เอาไว้ด้วยส่วนใครที่อยากดูก่อนเนี่ยก็แนะนำเลยว่ากดสมัครสมาชิกเลยเริ่มต้นเพียงสามสิบห้าบาทเท่านั้นตัวของคุณเนี่ยจะได้ดูซากาโมโตะก่อนใครแบบก่อนใครจริงๆอ่ะดูไปหลายคลิปเลยสำหรับสมาชิกตอนนี้น่าจะดูไปหลายคลิปละเพราะงั้นอย่าลืมนะครับผมช่วยกันสมัครสมาชิกด้วยเพื่อเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับช่องผมนะโอเคถ้ากดกันแล้วตัวของผม Gussy ก็ต้องขอตัวไปนอนก่อน see you good night แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไปละบ๊ายบายจ้าแล้วก็อย่าลืมดื่มน้ำกันเยอะๆนะครับ
In paradise, yeah, I kinda like it. In paradise, yeah, where can I see your face? You feel the same way, why don't you say my name? Yeah, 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 yeah. In paradise, yeah, I kinda like it. In paradise, yeah, where can I see your face? You feel the same way, why don't you come?